ไป คุณเปิดยัง
สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาสิมา สาธิตในการ ดังไฟด้วยกระดาษเช็ดชู่ครับกับน้ำมันนะครับ เทน้ำมันใส่กระดาษเช็ดชู่จักหน่อยครับ ดังถ่านครับดังถ่าน
ไฟแช็ก ไฟแช็กยัง
มันต้องมีวิธียังไงไหม
ไม่ต้องมี
อธิบายหน่อยนะ
ไม่ต้องมีมากจุดเลย
พอติดติดขึ้นมาแล้วก็เอาถ่านใส่เลยครับอันนี้ครับ
การของหนังไฟ
ครับวิธีการดังไฟ บ่มีไม้อ้อยไม้หยังครับอยู่ในเมืองในหยังอยาก ดังไฟก็ใส่สูตรนี้เด้อครับเด้อ
ถ้าไม่ติดนี่ฮาเลยนะ
ถ้าบ่ติดก็
ฮา
ก็เฮ็ดแบบเก่านี่แหละครับ แต่ว่าก็เฮ็ดหลายๆรอบเอาก็สิติดอยู่ครับ
อืม ใจเย็น มันกำลังนั่น เราจะซื้อข้าวกินข้างหน้าหรือว่ายังไงนี่
เริ่มติดแล้วครับเริ่มติดแล้ว แต่ว่าควันเขาเฮือนคักเด้เนาะ
ปิดปิดปิด
โอ้
ปิดปิดปิด
ติดนอนหอมครับ
มีไม่เปลี่ยน
ติดแล้วครับติดแล้วครับ วูบวาบวูบวาบแล้ว มื้อนี้เฮาสิเสนอเมนู
ย่างลูกชิ้นย่างลูกชิ้น
ย่างลูกชิ้น
เสือมันมาเสียบมาหอมเลยคนละรสชาติ
ต้องมาเฮ็ดเองแม่นบ่ครับ
แม่นยังเสียบ มือหนึ่งต้องหาน้องเห็ดก่อนมือหนึ่ง อยู่ว่าเป็นสุขเว้ย
เฮ้ย มึงมานั่งนี่มันก็ได้ รถมึงจอดติดป้ายไว้เลย
การเสียบนี่ต้องมีเทคนิคเทคหยังบ่ครับหรือจั่งใดครับ
มีครับต้องหัน บ่แม่นเสียบทั้งสี่ต้องหันขวาง
อ๋อ
มันสิเสียบกว่ากันเนี่ยครับคันหาเฮาเสียบขวางเนี่ย มันเสียบตรงมันมาเสียบ
รถก็พอรถเนาะครับเนาะเสียงรถเสียงหยัง ปานอยู่พระรามสามแล้วตอนนี้พระรามเก้าพู้นละเสียงรถก็ได้ บ่ได้ขาดสายนะ
ซีใหม่
โอ้
กินจนข้านออกนี่
ไฟไฟไม่ต้องแรงนะ
แฟนอ้วนนะใช่ไหม
พูดนี่พี่อย่าพูดออกมาผม
มื้อนี้มาขายลูกชิ้นครับ
เราพี่ไม่บอก
ไม่ได้ยี่สิบบาทนะครับใครสนใจติดต่อผมได้เลยครับ
พี่บอกว่า
สร้อยตันครับสร้อยตัน
เบอร์โทรที่เบอร์โทรนี่จะ
ศูนย์หกสองครับหกศูนย์แปดศูนย์ศูนย์สามห้า
ส่งทั่วประเทศบ่ครับหรือจั่งใด
ส่งทั่วประเทศครับ
โอ
อีพีเอส้ก็ส่ง
ได้ได้ครับพี่ครับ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 
ฝากโปรโมทนะครับสินค้าย่างลูกชิ้น ไม้ละสิบบาท
ได้เลยพี่
ขายดีปะยัง เตรียมเตาอยู่นี่
ขายดี ปานเตา
ขายดี
ไหม้อะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับบ่มีดอกคลิปนี้
ซื้อ ซื้อซื้อร้านซื้อร้านหยังเนาะครับซื้อร้าน
ร้านแจ็คสเปโร่ครับ
ไว้
ตัวนี้น้ำเก๊กฮวยครับน้ำเก๊กฮวย น้ำเก๊กฮวยกินกับลูกชิ้นแซ่บบ่ครับ
อ่า
เอากินโซ่แหน่จังอันเนี่ยว่ามันแซ่บอีหลีบ่อู้มัน
มันยังไม่สุกเลยจาน มันไหม้แล้ว
ตัวนี้มันอิหยังก็คือคักคือแน่เลยครับดำๆนี่เป็นเป็นจังไดครับอบเนยหรืออบหยังหรือจังได
ไม่ให้มัน อบอบเนยอบเนย
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เนยหลายแนวนี้มันสิบ่ขมปะโถบ่
มืออื่นขายบักนาวนะครับมืออื่นหลังบ้าน
หลังบ้าน
สวนสวนเปิดสวนเปิด
ประมาณ ห้าหกตันนี่นะครับหารถแก่อยู่นี่
ห้าหกตัน
เน่าพันธุ์หยังครับ
บักนาวพันธุ์ หวังผลครับ
โอ
ปลูกต้นตรงไหนกินหน่วยเด้
้ อืม
หวังผลตลอดตุลานี่น่ากินหน่วยใหญ่ครับน้ำก็ไหล
ตอนนี้เดือนเดือน มิถุนาแม่นบ่ครับ
ครับ
บ่หลายครับ
ขอเก็บกัน
นี่นะครับลูกชิ้นแล้วนะวันนี้จะมากินนะครับวันนี้กินนำกันเด้อครับแซ่บของเพิ่นอีหลีบ่
หมูหมูย่างไหม ว่า
อืม
มันแสบกว่าอยู่เขาย่างขายมันเดิน
มันเซ็งเซ็งเรื่องมันแห้งพี่
สุดยอดครับสุดยอด
พี่ต้องแก้มันจะหาย
อืม แบบนี้นี่แฮ่งจะแซ่บครับแบบนี้ มันสิออกซีดแบบ ใหม่ๆเนี่ยจังหน่อยนะครับ
อืม
ลมควันลมควัน
กินสุกหลายเพราะเป็นไดเพราะมันมันไดมันสิเป็นเป่าเนาะ
สุก สุกหลายเป็นปอบจอบหลายเป็นโจรเด้อก็ว่า
ซอสพริกที่มันร้อนหน่อย